ไม่ได้อาฆาตแค้นนะ อะไรทักษิณชินวัตรนะ เพียงแต่ผมไม่เชื่อว่า เขาเป็นคนที่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมืองเพราะพฤติกรรมตั้งแต่สร้างความร่ำรวยมาโดยการเอาเปรียบประเทศชาติ ขายหุ้นหลีกเลี่ยงไม่จ่ายภาษี แล้วก็โกงภาษี จนในที่สุดศาลต้องสั่งปรับ นับเป็นหมื่นล้านนี่ก็ยังค้างอีกคดีหนึ่งนะ สี่พัน ล้าน นะปปช.กำลังเรียกร้องก็ต้องดูว่าตอนมีอำนาจอยู่ในมืออำนาจรัฐทั้งหลาย จะเอื้อเฟื้อต่อทักษิณชินวัตร อีกหรือไม่ วันนี้ใหญ่ครับฟ้าจริงๆครับเหมือนที่ผมเรียนไป นะ คนที่ออกมาพูด เรื่องนักโทษเทวดาชั้นสิบสี่วันนี้มีใคร มีจตุพรมีทนายนกเขา มีหมอวรงค์ กับพรรคไทยภักดี แล้วก็มีผมถ้ามีคนอื่นด้วยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ ก็ขอโทษก็ต้องช่วยกันขยาย ทำไมผมเรียนว่านักโทษเทวดานะก็เพราะ ไม่มีใครแตะต้อง องค์คาพยพของอำนาจรัฐทั้งหมดสนับสนุนแต่ประเด็นที่จะมาพูดมาคุยกับท่านผู้ชม ได้ฟังวันนี้ต้องการมาสะกิดสะเกาให้เห็น ในสิ่งที่ย้อนแย้ง ทักษิณ อยู่ โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่เนี่ยอำนาจทั้งหลายเนี่ยครับอยู่ที่ อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับ สามสิบวันนะ ต้องทำความเห็นพร้อมกับแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องสามสิบวันอยู่ในอำนาจของอธิบดีหกสิบวัน นะ ต้องขอความเห็นชอบจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ พร้อมความเห็นของแพทย์ที่ทำการรักษานะแล้วก็ต้องรายงานให้ปลัดกระทรวงทราบนี่ครบหกสิบวันแล้ว กำลังจะย่าง เข้าสู่ ช่วงที่สามก็คือ ถ้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ ต้องมีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมความเห็นแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องรายงานให้รัฐมนตรีทราบ ไม่ต้องพูดหรอกครับ ว่ารัฐมนตรียุติธรรมทุกวันเป็นลูกน้องใครลูกน้องทักษิณครับคุณทวีสอดส่องนะใครๆก็รู้ว่าเป็นลูกน้อง ก้นกุฏิไม่ใช่ลูกศิษย์นะลูกน้องก้นกุฏินะของคุณทักษิณจะเอื้อเฟื้อคุณทักษิณหรือไม่เราก็ไม่รู้ แต่ เรื่องนี้เนี่ยมันมีประเด็น ที่จะต้องเกิดขึ้นในระยะยาว ว่า อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นะผบ.เรือนจำและแพทย์ ผู้ทำการรักษาและให้ความเห็นเนี่ยให้คุณทักษิณนอนอยู่ที่โรงพยาบาลจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดหรือไม่ผมว่านี่ น่าสงสัยทำไมถึงน่าสงสัยล่ะครับ น่าสงสัยตรงที่ว่าคุณรักษาอะไรกันนักหนาทักษิณเป็นอะไรนักหนาคุณไม่แถลงให้ประชาชนทราบ ด้วยข้ออ้างที่ว่าเป็นไปตามหลักการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ป่วยและตามจรรยาบรรณแพทย์ แม่ ทุกคนเห็นไง ก่อนกลับมาเมืองไทยโอ้โห ชกกระสอบลมเตะต่อยแข็งแรงมาก วันเดินทางกลับ ก็เห็นชัดว่าเดินอย่างองอาจสหภาเผย นี่มาเจ็บจะเป็นจะตายต้องนอนโรงพยาบาลที่ผมบอกตรรกะมันย้อนแย้งคืออะไรครับ ถ้าทักษิณเป็นโรคหนักหนาสาหัสสากรรจ์ขนาดนั้น และแพทย์เนี่ยนะรักษาให้หายไม่ได้เนี่ยนะ ผมมีเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้ฟังมันย้อนแย้งยังไง แพทย์ ที่ทำความเห็น ประกอบกับคำอนุญาต ของผบ.เรือนจำของอธิบดี แสดงว่าทักษิณต้องอาการหนัก ถูกไหมครับท่านผู้ชมอาการไม่กระเตื้องขึ้น จะต้องนอนโรงพยาบาลต่อไป ก็เหมือนที่ประชาชนคนไทยเห็นว่าเมื่อก่อนนี้โอ้แสดงตัวว่าแข็งแรงอ่ะ แต่สิ่งที่ย้อนแย้งเนี่ยครับ ก็เพราะเมื่อมีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องแต่งตั้งข้าราชการตำรวจจำนวนสามร้อยสิบสามราย เมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เมื่อไม่กี่วัน ที่ผ่านมาเนี่ยสิบกว่าวันเนี่ย มันมีคำสั่งครับ คำสั่งให้พลตำรวจโท โสพลรัตน์ สิงหจารุ แพทย์ใหญ่ ไปดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ <laughs> รักษาคุณทักษิณ ไม่หาย แต่ได้เลื่อนตำแหน่ง มันแปลกดีไหม ไม่จบครับ พลตำรวจโททวีสิน เวช วิธาน จากตำแหน่ง นายแพทย์ โรงพยาบาล ตำรวจ ได้เลื่อนขึ้นเป็นแพทย์ใหญ่ พลตำรวจตรี กิตธนทัศน์ เลอวงรัตน์รองนายแพทย์ใหญ่ อันนี้ข้ามฟากไปเลยไปเป็นรองผู้บัญชาการ ศึกษา โอ้โห ย้ายไปอยู่กองบัญชาการใหญ่ พลตำรวจตรี เกษม รัตสุมาวงศ์นายแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ได้เป็นรองนายแพทย์ใหญ่ สี่คน สี่นายตำรวจ ที่รับผิดชอบ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บคุณทักษิณเนี่ย รักษาคุณทักษิณไม่หายแต่ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันก็ดูย้อนแย้ง สังคมไทยมันก็เป็นแบบนี้เลยครับ ก็ต้องดูต่อไปนะครับ ว่า คุณทักษิณ จะยื้อ และ บรรดา ลูกน้องบริวารทั้งหลายจะสร้างกระบวนการ รองรับ ของคุณทักษิณเนี่ยได้อย่างไร วันนี้คุณทักษิณรออะไรครับ รอ ที่ต้องการ ว่าตัวเองจะได้สิทธิ์ ในการอภัยโทษในวันที่ห้าธันวาคมนี้ ก็ ช่วยกันจับตาดูนะครับ ว่า ที่สุดแล้ว บ้านเมืองเรา จะเป็นอย่างไรต่อไปหรือว่าคุณทักษิณใหญ่คับฟ้าจริง นะเหมือนที่คนมาบอกไหว้สนธิญาณ จะต้องไปสู่งก ไปกราบไหว้ทำไม่ได้หรอกครับ บาปเวรที่คุณทักษิณทำมากับบ้านเมืองเนี่ยมันมากเกิน ที่จะไปกราบไหว้คนแบบนี้ได้